สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเกมที่ สอง ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เนเธอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะยิบรอลตาร์ไป สามศูนย์ ฮะ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากเมมฟิสเดปายแล้วก็นาธานอาเก้ที่ซัดไป สอง ประตู ไอร์แลนด์ก็แพ้กับฝรั่งเศสไป ศูนย์หนึ่ง ฝรั่งเศสได้ประตูชัยจากเบนจาแมงปาวา โมลโดวาก็เสมอกับเช็กไป ศูนย์ศูนย์ โปแลนด์เปิดบ้านเอาชนะอัลเบเนีย หนึ่งศูนย์ ออสเตรียเฉือนเอาชนะเอสโตเนียไป สองหนึ่ง สวีเดนครับเปิดบ้านถล่มอาเซอร์ไบจานไป ห้าศูนย์ ครับวันนี้ได้ประตูจากเอมิลฟอสเบิร์ก บาลูมุสตาฟาซาดาของทางอาเซอร์เนี่ยทำเข้าประตูตัวเองไป แล้วก็ตามด้วยวิกเตอร์เกียวเคเรส เจสเปอร์ คาริสัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยแอนโทนีอีแลงกา ฮังการีครับก็เปิดบ้านเอาชนะบัลแกเรียไป สามศูนย์ ส่วนมอนเตเนโกรก็แพ้ให้กับเซอร์เบียไป ศูนย์สอง ครับเซอร์เบียได้ สอง ประตูจากดูซานวลาโฮวิก ไปดูกันที่ตารางคะแนนเริ่มที่กลุ่ม B นะฮะ อันดับหนึ่งฝรั่งเศสเก็บไป หก คะแนนเต็ม อันดับสองแล้วก็สามเป็นกรีซกับเนเธอร์แลนด์มีทีมละสาม ส่วนอันดับสี่กับห้าอย่างไอร์แลนด์กับยิบรอลตาร์ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม E อันดับหนึ่งเช็คฮะเก็บไป สี่ คะแนน อันดับสองโปแลนด์มี สาม อันดับสามโมลโดวามี สอง อันดับสี่หมู่เกาะแฟโรมี หนึ่ง แล้วก็อันดับสุดท้ายอัลเบเนียยังไม่มีคะแนน กลุ่ม F อันดับหนึ่งออสเตรียเก็บไป หก คะแนนเต็ม อันดับสองแล้วก็สามเป็นเบลเยียมกับสวีเดนมีทีมละสาม อันดับสี่กับห้าเอสโตเนียกับอาเซอร์ไบจานยังไม่มีคะแนน กลุ่ม G อันดับหนึ่งเซอร์เบียเก็บไป หก คะแนนเต็ม อันดับสองแล้วก็สามเป็นฮังการีกับมอนเตเนโกรมีทีมละสาม ส่วนอันดับสี่แล้วก็ห้าลิทัวเนียกับบัลแกเรียเนี่ยยังไม่มีคะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอังคารนี้นะฮะก็จะมีจอร์เจียเปิดบ้านเจอกับนอร์เวย์ สกอตแลนด์พบสเปน ตุรกีพบกับทางโครเอเชีย เวลเจอลัตเวีย โคโซโวเจอกับอันดอร่า โรมาเนียเปิดบ้านเจอเบลารุส แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์พบกับอิสราเอล